กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ วันนี้มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่เป็นคนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพผิวเนี่ยต้องยอมรับว่าเยอะจริงๆพี่เชอรี่คะขออนุญาตเริ่มต้นที่คำถามแรกเลยนะคะเขาถามว่าดิฉันซื้ออาหารเสริมมาหลายอย่างเลยค่ะพี่เชอรี่
ครับ ครับ ครับผม อืม
ตอนนี้ได้แต่นั่งมอง ไม่รู้จะเริ่มกินตัวไหนก่อน มีทั้งกลูต้าทั้ง CLA
ครับ โอ้โห โอ้โห
สารสกัดจากปลาทะเลสารสกัดเมล็ดองุ่นเปลือกสนมารีไทม์
ครับ อือหือ
วิตามินซีนี่หมดเงินไปเท่าไหร่เนี่ย Evening Primrose
โอ้โหเยอะ ครับ
ทุกตัวเนี่ยบอกว่ามีคุณค่าต่างกันคือดีหมดเลยค่ะ
โอ้
แล้วหนูงงไปหมดแล้วค่ะเนี่ยคือตอนซื้อเนี่ยหนูมึนหนูซื้อมาหมดเลยค่ะตอนนี้หนูจะทานยังไงดีคะทานทีละอย่าง
<laughs> ซื้อหมดครับ
หรือว่ารวมกันเลยแล้วกินทีเดียว
ครับ
เยอะมากนะ
เออครับ
ก็เยอะนะคะจำไม่ได้ละเมื่อกี้บอกอะไรมั่งแต่เอาเป็น
เยอะมากมีกลูต้ามีสารสกัดนู่นนี่นั่น
เยอะเหลือเกิน เอาเป็นว่าซื้อมาครบหมดร้านนะครับครับ
ค่ะเอาเป็นว่าสมมติตัวที่มีผลกับผิวเช่นทำให้ผิวขาวขึ้นนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็จะมีกลูตาไทโอน
ค่ะ
มีเมล็ดองุ่น
ครับ
ค่ะวิตามินซี
นะคะแล้วก็วิตามินซี
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สารสกัดจากเปลือกสนพวกนี้
ครับ
อืม
ถ้าเรื่องผิวเนี่ยได้เรื่องขาวขาวทั้งหมดเลย
ค่ะ
ครับ
เลือกเอาสัก2อย่างก่อนดีไหมที่เหลือก็เก็บ
อ
อ๋อื
ไว้ก่อนนะคะแล้ว
ม ครับผม
อ๋อ
ค่อยสลับมากินแบบอาจจะสลับอาทิตย์เว้นอาทิตย์กิน
ค่ะ
คู่นี้คู่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แต่อยากจะบอกนิดนึงว่าถ้ารับประทานเมล็ดองุ่นด้วยเนี่ยมันค่อนข้างคลุมนะคะมันได้
ครับ ครับ
อ๋อ
เรื่องต้านมะเร็งได้เรื่องหลอดเลือดด้วยแล้วก็บำรุงไตด้วยอาจจะเก็บเป็นตัวหลักไว้สักตัวหนึ่ง
ค่ะ อา คุ้มคุ้ม
ค่ะที่เหลือก็แบบสลับไปสลับมาอะไร
อืม ครับ
อ
ประมาณนี้นะคะ
ในกลุ่มประเภทเดียวกัน
า
ค่ะประเภทเดียวกันเมื่อ
นะครับ
ค่ะ
กี้เห็นบอกมี CLA 900 นะคะ
มี CLA ด้วย
มีเซใช่ครับ
CLA เนี่ยจะเป็นตัวเดียวเท่าที่พูดมาเนี่ยที่มีคุณสมบัติกระตุ้นการเผาผลาญ
ครับ
อ๋อ
ก็ในเมื่อผิวเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาเหมือนกันในการสะสมไขมันก็ควรจะมี
ค่ะ
CLA ก่อนนอนด้วยคือ
ครับ
อ๋อ
มื้อตัวอื่นอาจจะรับประทานมื้อเช้าหรือ
อ๋อแยกมื้อได้อื
ค่ะแยกมื้อได้
ม
ครับ
หรือพร้อมอาหารมื้อไหนก็ได้แต่ CLA ก็ไปรับประทานก่อนนอนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อื
อ๋อ
ม
ค่ะโอ้โฮถือว่าท่านนี้นี่
โอเค นะ
ดูแลตัวเองดีมากนะคะ
เน้นมากๆเลย
ค่ะ
ก็แบ่งรับประทานมีเยอะมากนะครับมาคำถามต่อมาพี่เชอรี่ครับคุณผู้ชมบอกว่าลูกสาวทำงานเครียดครับสูบบุหรี่ด้วยกินเหล้าด้วยแล้วก็เที่ยว
เออ ค่ะ ค่ะ ลูกสาวเหรอเนี่ย
อุ้ย
มีปาร์ตี้กลางคืนเยอะอาจจะสังคมไงอาจจะเป็นงานที่ต้องเจอเพื่อนหมู่นี้เขาดูโทรมๆครับอยากหาอาหารเสริมบำรุงผิวเน้นเรื่องผิวนะครับช่วยแนะนำให้หน่อยครับ
เออค่ะ ค่ะ
จะบอกให้ว่าเด็กสมัยเนี้ยเป็นอย่างนี้หมดเลยค่ะ
สังคมเยอะ
เยอะแล้วก็บอกว่าเครียดแล้วก็ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ก็
อืม
ครับ
ยิ่งเครียดกันไปใหญ่เลยค่ะเพราะพวกเนี้ยเวลาดื่มเหล้าเข้าไปแล้วเนี่ยมัน
ครับ
ค่ะ
เหมือนกับไปกล่อมประสาททำให้เราเคลิ้มมีความสุขแต่พอหมดฤทธิ์ปุ๊บมัน
อืม
drop ลงมาอีก
ครับ
ก็จะเครียดอีก
อ๋อ drop ลงไปแบบหนักกว่า
ครับ
เป็นค่ะเป็นสาเหตุที่
เดิมนะ
นั่นสิ
ทำให้วันรุ่งขึ้นก็อยากทานอีก
อ๋
ครับ
ก็เลยในที่สุดก็เป็น
อ
ม
alcoholism
ครับติด
อ๋อๆๆๆ
จริงผิดมากเลยบุหรี่ก็เหมือนกันมันก็ทำให้เราผ่อนคลายแต่พอหยุดสูบเครียดกลับมาอีก
แอลกอฮอล์ไปซะเลย ครับ ชั่วครั้ง
บุหรี่นี่
นะคะ
ชั่วคราว
เหี่ยวเลยนะ
ใช่ค่ะเหี่ยวตั้งแต่
อืม
เออ
ปากไปต้นไปเลยค่ะเพราะ
ครับโอ้โห
เออ
ฉะนั้นจริงๆวิธีที่ดีที่สุดก็คือ หยุดที่ต้นเหตุก่อน
อื
หยุดพฤติกรรมพวกเหล่านี้
หยุดก่อน
ม
ก่อน
ค่ะหยุดที่ต้นเหตุก่อน
อืมอืมอืมค่ะ
ครับ
แล้วก็การฟื้นฟูก็คือ ทานกลุ่มต้านอนุมูลอิสระเยอะๆเพราะที่กินทั้งหมดกับที่เสพทั้งหมดนี่เป็นการรับอนุมูลอิสระเข้าสู่
เหมือน
อ๋
ร่างกาย
รับขยะเข้าสู่
ค่ะ
อครับ
ร่างกายเลยแหละ
เน้นการต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
อื
แล้วก็การใช้ครีมบำรุงผิวสำคัญมาก
ม
ครับผม
นะคะเพราะผิวก็จะเสื่อมโทรม
อืม
ถ้าพฤติกรรมแบบเนี้ยจะแก่ก่อนวัยเกือบ10 ปี
ฮะ
เร็วมากเลยอย่างเงี้ย
ต้องข้ามไปใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับคนที่อายุเยอะกว่าเราเป็น10
ครับ
ปี
ครับ
เหรอ
เลยค่ะก็คือทั้งเน้นความชุ่มชื้นต่อต้านริ้วรอยนะคะแล้วก็ยังต้องลดฝ้ากระจุดด่างดำต้องใช้
ครับ ครับ ครับ
โอ้โห
เลยเพราะว่ากำลังจะเป็นเร็วๆนี้แล้ว
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดเขาหยุดแล้วเนี่ยพี่เชอรี่หมายถึงว่า
อืม
ค่ะ
หยุดเครียดหยุดเครียดอาจจะยากหยุดสูบบุหรี่หยุดกินเหล้าหยุดเที่ยวกลางคืนเนี่ยเขาต้องใช้เวลาเขาจะมีทางกลับมาแบบ
อ่าหยุดเครียดยากหน่อย อ่า
ในการฟื้นใช่ไหมคะ
เหมือนเดิมไหมเออ
ถ้าอายุยังไม่ถึง30เนี่ยเดือนเดียวฟื้นแล้วค่ะ
อ
อ๋อเหรอ
ถ้าหยุดได้จริงๆนะ
เอื
ม
คะเดือนเดียวฟื้นกลับมาใสปิ๊งเหมือนเดิมเลยค่ะ
อ
ครับ
แต่ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยการกินตัวต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ
อ๋อ โดยรวมด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็
ครับ
อ๋อ
ออกกำลังกายแล้วก็อย่านอนดึกซึ่งถ้าทำไม่ได้ก็ใช้วิธีนอนให้มีคุณภาพ
อ๋อ
อืม
หลับให้สนิทนะคะแต่ถ้าเกิน 30ไปแล้วจะใช้เวลาหลักหลายๆเดือนกว่าจะกลับ
พักผ่อนให้เต็มที่ครับ
อ๋อ
มา
อืม recover ช้าลง
โอ้โห
บางคน 4-5 เดือนบางคน
ค่ะ
6-7 เดือน
ครับครับ
แล้วแต่
แล้วแต่ปริมาณแล้วก็แล้วแต่พื้นสุขภาพเขา
ปริมาณ ค่ะ
ครับอืม
อืมเอาเป็นว่าให้หยุดเรื่องไม่ดีก่อน
ครับ
แล้วค่อยๆรับเรื่องดีๆเข้า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มานะคะยังต้องหยุดก่อน
คื อหยุดเรื่องไม่ดีปุ๊บร่างกายก็ค่อยๆฟื้นแล้วล่ะรีบ
ค่ะ
ครับ
รับเลยค่ะรับตัวช่วยเข้ามาเลยค่ะ
อ่า ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องรอช้า
น่าจะดีกว่าค่ะคำถามข้อต่อมานะคะดิฉันทานอาหารเสริมบำรุงผิวมานานกว่า1ปีแล้วค่ะหากดิฉันยังทานเช่นนี้ต่อไปกลัวว่าจะมีผลต่อตับมันเกี่ยวกันไหมคะร่างกายคนเราเนี่ยคือรับอาหารเสริมได้กี่ชนิดต่อวัน
นะ ครับ ครับ
<laughs> รับได้ทุกชนิดค่ะยกเว้นว่าตัวที่เป็นสมุนไพร
อ่า อื
ครับ
สมุนไพรทำให้ตับทำงานหนักเสมอ
ม อ๋อ
อ๋อครับ
ก็ควรจะใช้ตัวที่เป็นสมุนไพรน้อยๆหรือไม่ก็ทานบ้างหยุดบ้าง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ตัวอื่นเช่นกลุ่มวิตามินตัวต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
ดีต่อร่างกายใช้แล้วหมดไปใช้แล้วขับทิ้ง
ทานได้ตลอดอื
ครับ
ม
ร่างกายใช้แล้วดันออกดันออกต้องทานทุกวันด้วย
อืม
โอ้งั้นแปลว่าไม่มีผลสะสมแน่นอนถ้าเกิดพี่เชอรี่บอกว่ามันแบรนด์ออกยกเว้นสมุนไพรเพราะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นดูแลตัวเองแบบนี้ดีแล้วทำต่อไปนะคะ
ครับ นะโอเคมาคำถามต่อมาครับพี่เชอรี่ครับคุณผู้ชมบอกว่าดิฉันชอบดูบล็อกเกอร์รีวิวครับเห็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามต่างๆมากมายเลยมีทั้งครีมเครื่องสำอางบางครั้งก็ได้ไอเดียในการซื้อสินค้าที่ดีและเหมาะกับตัวเราแต่ที่
ค่ะ
ค่ะ
คาใจมีอยู่เรื่องหนึ่งครับคือไม่กล้าเชื่อเขาคือเกี่ยวกับอาหารเสริมเห็นเขาเชียร์แล้วเนี่ยนะไม่มั่นใจว่าเหมือนได้ค่าจ้างมาหรือเปล่ามีคำแนะนำในการพิจารณาเวลาที่เราดูข้อมูลพวกเหล่านี้ไหมครับ
ค่ะ
ก็เก็บเป็นข้อมูล
ครับ
แล้วก็ไปดูตามแหล่งที่เป็นวิชาการจริงๆด้วย
อ
อื
อันนี้อยากจะบอื
ม
ม
กเลยนะคะหลายๆท่านเนี่ยชอบอ่านเน็ตแล้วก็ชอบแบบ
ครับ
ใช่เชื่อ
ก็เขาบอกว่าดีก็ดีใช้มาแล้วเห็นผล
เชื่อ คือเชื่อแค่บางคนแต่บางคนก็ไม่เชื่อคนนี้ดีกว่า
ครับ
อ่า
แล้วจะรู้ได้ไงว่าใครพูดจริงใช่ไหมคะ
ใช
ครับ
งั้นแหล่งที่เป็นกลางเช่นตำราทางการแพทย์
่
ครับ
วารสารการแพทย์หรือเข้าไปดูตามมหาวิทยาลัยต่างๆที่เขาให้ข้อมูลออกมาเนี่ย
ค่ะ อื ม
ครับ
จะชัดเจนค่ะ
เอามาเปรียบเทียบก็ได้นะ
เอามาเปรียบเทียบ
ครับ
เล่าให้ฟังว่าเวลาเราอ่านตามแบบ เขาเรียกว่าอ่านรีวิวหรือว่าอ่านความรู้สึกทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย ติด
ติดค่ะติด
ครับ
จริงๆยิ่ง
ชอบภาษา
อืม
อ่าน
สนุกมาก
ยิ่งอ่านยิ่งอยากซื้อยิ่งอ่านยิ่งอยากกิน
ครับ
ยิ่งไอ้พวกคนขายมันเก่งเก่งพี่ตั้มมันเขียนเราอ่านแบบ
ครับ อยากซื้อให้ได้เดี๋ยวนี้เลยว่างั้นเถอะอืม
อยากวิ่งออกไปเดี๋ยวนี้เลยใช่ค่ะ
คือแบบอยู่ที่ไหนอ่ะจะขับรถไปเอาอย่างนี้เลยนะเออ
แล้วส่วนใหญ่จะบอ
ครับ
จริง
กว่าดีสารพัดดี
ครับ
ๆโอ้
ได้ทุกอย่าง
อืม
แต่กรุณาช่วยเก็บสิ่งที่ได้มานะคะที่อ่านแล้วเอาไปเปรียบเทียบกับหลักการวิชาการจริงๆด้วย
ครับ ครับอืม
เออจะมีคนทำอย่างนี้น้อยอ่ะ
กรุณานะคะ น้อย
ใช่
เป็นเรื่องทางจิตจะไป
เชื่อไปแล้วไง
<laughs> ใช่ค่ะ
ซื้อมาอย่างเงี้ยนะโอ้อันตรายเห็นเยอะแยะเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ
อ่ะคำถามข้อต่อมาค่ะคนที่รับประทานอาหารเสริมสามารถมีอาการแพ้ได้ไหมคะจะมีวิธีการสังเกตหรือทดสอบอย่างไร
ครับ
ส่วนใหญ่ไม่แพ้แต่ก็มีเหมือนกันกลุ่มที่มาจากทะเล
อ่า
ครับ
ปลาทะเลกุ้งปูอะไรเงี้ยซึ่งบางคนเขาแพ้กลุ่มนี้อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ซึ่งก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ
ครับ
อ่า
ก็มีสิทธิ์แพ้
ค่ะก็คือต้องดูว่าส่วนสำคัญมันมาจากอะไรเราแพ้หรือเปล่านั่นเองแค่
ก็มีสิทธิ์แพ้ ค่ะค่ะวิธี
ครับ
นั้นเอง
ทดสอบก็คือลองทานสักวันหนึ่งก่อน
ค่ะ
ถ้าไม่แพ้วันที่2แพ้ไหมถ้า7วันไม่แพ้ก็น่าจะทานได้แล้วล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าวันที่แรกก็เริ่มแพ้วันที่2ก็เริ่มแพ้ไม่
อืม
สู้
ต้องวันที่3แล้วค่ะพอละ 2 วันนี้พอ
ครับหยุดก่อนครับ
เออ
จะรู้แล้วล่ะค่ะ
แต่ถ้าเกิดบางคนมีอาการที่แพ้หนักๆเนี่ยอย่าลองนะ
ถ้าแพ้หนักเช่น
อืม
หยุดหายใจ
เออ
โอ้โฮไม่ไหวครับ
ม
ชักอะไรเงี้ย
ีเพื่อนหนู
ครับ
มีค่ะ
ว่าแพ้กุ้งแล้วแบบหายใจไม่ออกอย่าง
ค่ะหยุดหายใจอันนี้
ครับ
เงี้ยเออ
หยุดไม่ต้องลองแต่บางคนแพ้นิดหน่อยเช่นรู้สึกคันๆแต่แป๊บเดียวหายคันอันนี้มันก็น่าลองบ้าง
ครับ ครับ
เออ
ครับ
หรือบางคนรู้สึกว่าเอ๊ะกินแล้วแบบว่ามันบวมๆนิดนึงแต่แป๊บนึงก็หายบวม
ค่ะ ค่ะ
อาจจะลองบ้างเพราะอาจจะไม่ใช่เกิดจากอาหารเสริม
ครับ
ค่ะ
ครับ
อาจจะเกิดจากกินเค็มมากเกินไปหรือเปล่าวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ ค่ะน้ำหนักขึ้นหรือเปล่า
<laughs> เป็นอย่างนั้นไป
นะคะสามารถทดสอบดูได้
ครับ
ค่ะคือถ้าอาการไม่มากเช่นนิดนึงแล้วหายไปเนี่ยสามารถกลับมา
ค่ะ
ดูที่ความเสี่ยงแหละนะครับ
เทสได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามากอยาก <laughs> จบ
ครับ ครับ
อืมค่ะ
คำถามต่อมาครับพี่เชอรี่ครับดิฉันอายุ30ปีริ้วรอยเริ่มมาเยือนแล้วดิฉันควรรับสารอาหารสำหรับผิวชนิดใดเพื่อช่วยลดริ้วรอยและทำให้ผิวกลับมาดีได้คะ
อืม อ
อันนี้บอกเลยืค่ะควร
ม
ครับ
จะเป็นกลุ่มโปรตีนกลุ่มคอลลาเจน
กลุ่มโปรตีนอ๋อ
เพราะจะเน้นเสมอมาว่า
อ๋อ
ครับ
30เนี่ยเริ่มจะมีการแทรกของไขมันไป
อ๋อมาก
ครับ
แทนที่
เออ
ครับ
ทำให้ผิวพรรณนี่เหี่ยวย่นเลยค่ะ
อืม
ไขมันไม่ได้ทำให้ดีนะคะทำให้ผิวพรรณดูเหี่ยวย่น
มดพยักหน้าใหญ่เลยครับ ครับ
ดู
เศร้าอ่ะ
พยักหน้าใหญ่เลยอื
เหลว <laughs> ดูเหลวดูห้อยอะไรประมาณ
มครับ ครับ
ว้าย
นี้ค่ะ
แต่ละคำ
เดี๋ยวถึงเลขสี่จะเศร้ากว่านี้
เหี่ยวย่นเหลวห้อยฉันจะเป็นลม
โอ้โห
พอเลขสีเริ่มแห้งด้วย
เต็มเต็ม
เริ่มแบบหงิกเริ่มหงิกนะตายแล้วอ่ะคำถามข้อต่อมาค่ะ
ครับ ครับ
คนที่ชอบทานผักกับคนที่ชอบทานเนื้อ
ครับ
ผิวพรรณจะเปล่งปลั่งต่างกันไหมคะ
อืม ครับ
ลูกสาวดิฉันอายุ14ปีไม่ชอบทานผักเลยคือกลัวว่าเขาจะแก่กว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน
อืม เป็นอย่างนั้นครับ
ที่ตอบเมื่อกี้ที่บอกว่าประมาณ30เนี่ยควรจะทานโปรตีนควรจะทานคอลลาเจน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งจริงมันก็มาจากกลุ่มเนื้อทั้งหลายนะคะ
ครับ
อืม
นี่ถ้าถามว่าแล้วเทียบว่าคนกินผักล่ะกลุ่มคนกินผักเนี่ยจะได้ตัวต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
เพราะฉะนั้นการกินเนี่ยต้องกินอย่างพอเหมาะคือต้องกินไม่มากพอแล้วแหล่งที่เป็นโปรตีนที่บำรุงผิวเนี่ยควรจะมาจากกลุ่มอาหารทะเล
อ๋อ อืม ค่ะ
ครับ
อ๋อไม่ใช่แบบล้มวัวเป็นตัวอย่างเงี้ย
ค่ะถ้ามาจากสัตว์บกเนี่ยไม่ค่อยได้มากที่เกี่ยวกับ
โอ้โห
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆเขาฮิตไปปิ้งย่างอ่ะพี่ใต้
บำรุงผิว ค่ะอันนี้จะไม่ค่อยได้มากจะไป
อืม
อ่า
ได้เรื่องภูมิต้านทานไปได้เรื่องถ้าไปออกกำลังกายก็ได้กล้ามเนื้อ
ครับ ครับ
แต่ถ้าไม่ออกกำลังกายมันก็สะสมกลับมาเป็นไขมันอีกนั่นแหละนะคะ
ค่ะ อ
ครับ
เพราะฉะนั้นการกินผักผลไม้เนี่ยได้ตัวต้านอนุมูลอิสระ
ืม
ครับ
ซึ่งต้องการทุกวัย
อืม
เออแล้วมันเกี่ยวไหมคะคนที่แบบว่าชอบทานเนื้อมากๆผิวจะหมองอะไรเงี้ยพี่เชอรี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเนื้อที่มันเผาผลาญไม่หมดก็ไปเก็บสะสมในรูปไขมัน
เหรอเหรอครับ ครับ
อ๋อ
แล้วบางครั้งยิ่งถ้าอายุเยอะขึ้นกระตุ้นให้เกิดความดันโลหิตสูงด้วย
อ๋อ
โอ
ความดันโล้หิตสูงนี่ไม่ใช่ว่าดีนะคะทำให้ออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงน้อยลงอีก
ครับ นั่นสิครับ
มันยิ่งไปกันใหญ่นะ
ค่ะ
ครับ
แล้วมันก็ระบบขับทงขับถ่ายมันก็ไม่ดีไปหมดอะ
ก็ไปใหญ่หมดเลยกินเนื้อเยอะๆเนี่ยถ่ายไม่สะดวกเลยค่ะอาจจะเกิดอาการท้องผูกก็เกิดสารพิษทั่วร่างกายอีกผิวก็หมองอีกนะคะ
เออ ค่ะ โอ้ตายแล้วพอแล้วพอแล้ว
งั้นการ
<laughs> เยอะเลย
<laughs> กินโปรตีนเนี่ยก็เลือกกินพอเหมาะ
ครับ
<laughs> ค่ะ
แต่ขาดก็ไม่ได้
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ควรจะเป็นโปรตีนที่สามารถนำไปใช้ในการสร้างคอลลาเจนได้ดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่การต้านอนุมูลอิสระทุกวัย
อ่
อืม
ต้องการทุกวัยค่ะ
า เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมได้รับความรู้ค่ะเรียกว่าเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวนะคะเกี่ยวกับการให้อาหารผิวนะคะทั้งจากภายในและก็จากภายนอกนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณค่ะเภสัชกรหญิงวิจิตราตงสิริค่ะขอบพระคุณค่ะพี่เชอรี่ค่
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่เชอรี่ครับ
ะ
ยินดีค่ะ
ในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวพบกันครับ